สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวผลแมกมานะครับผมในกาวพีนะครับผมซึ่งมันเป็นผลใหม่นะครับผลใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้นะครับผม ซึ่งผมก็จะมารีวิวนะครับผมวันนี้เป็นผลที่คล้ายๆผมได้นะครับผมมันยิง skill คล้ายๆผมได้นิดนึงนะครับผมนี่ครับ skill E ก็เป็นหมัดนะครับหมัดไฟไม่ใช่เสียมันคล้ายๆผลไฟนะครับผมแต่มัน มีปะทุมีการปะทุของไฟด้วยนะครับผม มันคล้ายๆผลไฟครับแต่มันไม่ใช่ผลไฟนะครับผม นี่ครับ skill แต่ละอย่างมันก็นี่ครับผมชอบ skill ตัวนี้มากเลยนะครับผมมันโกงนะครับ เป็นผลปีศาจที่โกงมากเลยนะครับผม แต่มันใช้ยากนะมันใช้ยากนิดนึงนะครับผมแต่ฟาร์มดีนะครับผมแต่ใช้ยากนะครับ มันฟาร์มดีจริงนะผมแต่มันใช้ยากนิดนึงครับผม ผมว่าไม่ เอาไป PVP ผมว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามัน PVP ยากนะครับผมต้องเข้าใจมันก่อนนะถึงอาจจะ PVP ได้นะครับผมแนะนำให้ใช้ผลพวกผลแสง PVP ดีกว่านะผมน่าจะดีกว่านะ นะผมเป็นผลที่ผมสุ่มได้มานะครับผม นี่ครับมันก็จะ เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้นะครับอย่างนี้เนี่ย นะครับมันก็ดีครับดีมากเลย มันเป็นผลที่แรงนะครับแรงนะครับ นี่ครับก็ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็ ถ้าใครจะสอบถามอะไรก็มาบอกผมได้นะครับผมมี Facebook ของผมอยู่นะครับ ก็สวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ